โยมรู้จักสัญญาวิปลาสไหม รู้จักจิตวิปลาสไหม คำว่าวิปลาสของพระองค์เนี่ยเป็นยังไง ภิกขุทั้งหลาย สัญญาวิปลาสจิตวิปลาสทิฏฐิวิปลาสสี่ประการนี้สี่ประการเป็นไฉน สัญญาวิปลาสจิตวิปลาสทิฏฐิวิปลาส ในสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยง ถ้าโยมกำลังคิดให้ร่างกายนี้ไม่ตาย วิปลาสแล้วนะ โยมเนี่ยกำลังวิปลาส มันคิดยังไงมันก็ของตายเนี่ย สามมันเหมือนกันแต่มันสี่แง่มุมไง นะ ก็คือไม่เที่ยง เป็นทุกข์ สิ่งที่ไม่ใช่ตนว่าเป็นตนสิ่งที่ไม่งามว่างาม คือสี่อันนี้ นะ ใช่ กลายว่าไอ้สามตัวเนี่ยเหมือนกัน แต่มีสี่แง่มุม นะใช่ นั้นแง่มุมที่หนึ่งคือ ในสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยง ในสิ่งที่เป็นทุกข์ว่าสุข ไอ้ก้อนกายเนี่ยทุกข์ทั้งนั้นเลย แต่เราว่ามันสุข นี่ เรากำลังวิปลาสเกือบทั้งนั้นเลยนะเนี่ยนะ ในสิ่งที่ไม่ใช่ตนว่าเป็นตน ก็ร่างกายไม่ใช่ตน แต่เราบอกว่าเป็นของเรานี่แหละไอ้พวกวิปลาส โอ้โหนี่ 99.99% นี่วิปลาสกันหมดเลยนะ นี่วิปลาส ในสิ่งที่ไม่งามว่างาม ใช่ไหมโอ้นี่วิปลาส เนี่ย สัญญาวิปลาสจิตวิปลาสทิฏฐิวิปลาสสี่ประการนี้ นะ ก็แสดงว่าเหมือนสัญญาจิตทิฏฐิเนี่ยก็เหมือนจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างเนี่ย สามอันเนี้ยที่เขาพูดกันเนี่ย นะ สี่ประการมีสี่ประการ นะ ทีนี้ถ้าไม่วิปลาสเป็นยังไง ถ้าไม่วิปลาสเนี่ยก็คือ ในสิ่งที่ไม่เที่ยงเขาก็เห็นว่ามันไม่เที่ยง ในสิ่งที่เป็นทุกข์เขาก็เห็นว่ามันเป็นทุกข์ ในสิ่งที่ไม่ใช่ตนเขาก็เห็นว่ามันไม่ใช่ตน ในสิ่งที่ไม่งามเขาก็เห็นว่ามันไม่งาม สัญญาไม่วิปลาสจิตไม่วิปลาสทิฏฐิไม่วิปลาสสี่ประการนี้แหละ เห็นไหม เหล่าสัตว์ผู้ถูกมิจฉาทิฏฐิกำจัดมีจิตฟุ้งซ่านมีความสำคัญผิด มีความสำคัญในสิ่งที่ ไม่เที่ยงว่าเที่ยงสำคัญในสิ่งที่เป็นทุกข์ว่าเป็นสุข สำคัญในสิ่งที่ไม่ใช่ตนว่าเป็นตนสำคัญในสิ่งที่ไม่งามว่างาม นะ สัตว์คือชนเหล่านั้นชื่อว่าประกอบแล้วด้วยเครื่องประกอบของมารมารคือความตายหรือขันธ์ห้านั่นเอง นะ ไม่เป็นผู้เกษม จากโยคะเกษมเขมะคือปราศจากโยคะคือเครื่องร้อยลัดนะเป็นผู้ไม่ปราศจากเครื่องร้อยลัดนั่นเอง มีปกติไปสู่ชาติ และมรณะ ไปสู่สังสาระนะ ก็ในการใดพระพุทธเจ้าทั้งหลายผู้กระทำแสงสว่างบังเกิดขึ้นในโลก พระพุทธเจ้าเหล่านั้นย่อมประกาศธรรมะนี้เป็นเครื่องให้สัตว์คือผู้ยึดติดเนี่ยถึงความสงบทุกข์ ชนเหล่านั้นผู้มีปัญญาฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าเหล่านั้นแล้ว ได้จิตของตน นะ ก็คือ นะ ควรแปลว่าได้กลับมาเข้าถึงสภาพของตัวเองอะนะไม่ใช่คำว่าจิตหรอกเพราะว่าจิตเป็นของ ไม่เที่ยงเป็นของไม่ใช่ตน ได้เห็นสิ่งไม่เที่ยงโดยความเป็นของไม่เที่ยงได้เห็นทุกข์โดยความเป็นทุกข์ ได้เห็นสิ่งที่ไม่ใช่ตนว่าไม่ใช่ตน ได้เห็นสิ่งที่ไม่งามโดยความเป็นของไม่งามสมาทานสัมมาทิฏฐิจึงล่วงทุกข์ทั้งปวงได้ นะ สัมมาทิฏฐิความเห็นที่ถูกต้อง นะ ดังนั้นถ้าเราเห็นผิดนี่ปุ๊บนี่วิปลาสทันทีเลย วิปลาสมานานแล้วใช่ไหม นี่แหละ วันนี้จะได้หายวิปลาสกัน นะ